มิลินทปัญหาทุติยวรรค สุขเวทนาปัญหาที่ 5 ถามว่าสุขเวทนาจะเป็นกุศลหรืออกุศล หรือว่าจะเป็นอัพยากฤต ราชา สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินสาคละราช มีสุนทรพจนาถราชโองการตรัสถามอัตปัญหาอื่นอีกเล่าว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า สุขเวทนาที่จะเสวยสุขนี้เล่า จะเป็นกุศลาหรือหรือว่าจะเป็นอกุศลา หรือว่าจะเป็นอัพยากตาประการใด พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สุขเวทนานี้ จะว่าเป็นกุศลาก็ว่าได้ จะว่าเป็นอกุศลาก็ว่าได้ จะว่าเป็นอัพยากตาก็ว่าได้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ประกอบด้วยปัญญาปรีชา ถ้าพระผู้เป็นเจ้าว่าฉะนั้นแล้ว โยมยังสงสัย ด้วยกุศลตกแต่งแล้วก็ให้สุข จะได้ให้ทุกข์หาไม่ได้ พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า ไฉนบพิตรจึงสำคัญชนี้เล่า ถ้าอาตมาจะว่าบ้างว่า บุคคลแรกกระทำกุศลเสวยทุกข์ เปรียบต่อบุคคลรักษาศีลกระนั้น ต้องทรมานอดอยาก ที่เขาทำอกุศล ได้ความสุขชนี้บ้างก็มี เปรียบดุจชายผู้หนึ่ง มือซ้ายตะพายหม้อน้ำ มือข้างนั้นก็เย็นนัก มือข้างขวาถือก้อนเหล็กแดงร้อน นี่แหละ จะว่ามือชายทั้งสองข้างร้อนหรือ หรือจะว่ามือทั้งสองของชายนั้นเย็นเป็นประการใด พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า ไม่รู้แห่งที่จะว่าได้นะพระผู้เป็นเจ้าโยมนี่เล่ามิอาจจะต่อปากพระผู้เป็นเจ้าได้ นิมนต์แก้ไขอรรถแห่งเวทนานี้ ให้โยมแจ้งแจ่มใสออกไปในการบัดนี้ ตโตเถโร ลำดับนั้น พระนาคเสนผู้วิเศษ แก้ไขซึ่งเวทนาร้อยแปดประการ ให้บรมกษัตริย์สันนิษฐานเข้าพระทัย ด้วยอภิธรรมกถา ถวายพระพรว่า มหาบพิตรพระราชสมภาร เวทนามีร้อยแปดประการ จึงจัดเอาเวทนาอันเป็นโสมนัส ชะเคหะนิสิตา อันอาศัยอยู่ในอารมณ์หก แห่งบุคคลยินดีในเบญจกามคุณนั้น จัดได้โสมนัสเวทนาหก จึงจัดเอาโสมนัสเวทนาอันเป็นไปในอารมณ์หก แห่งท่านผู้ได้ปัญญาวิปัสสนานั้น จัดเป็นโสมนัสเวทนาหก จึงยกเอาโทมนัสเวทนาหก ในอารมณ์แห่งบุคคลยินดีในเบญจกามคุณหก และโทมนัสเวทนาในอารมณ์แห่งท่าน ได้วิปัสสนาปัญญาหก จัดเอาอุเบกขาเวทนาในอารมณ์ แห่งบุคคลยินดีในเบญจกามคุณนั้นหก จัดเอาอุเบกขาเวทนาในอารมณ์แห่งท่าน ได้วิปัสสนาปัญญานั้นหก สิริได้เวทนาสามสิบหกนี้ จัดเป็นอดีตสามสิบหก เป็นอนาคตสามสิบหก เป็นปัจจุบันสามสิบหกสิริเข้าด้วยกันทั้งสามนี้ ได้เวทนาร้อยแปดประการ บพิตรพระราชสมภารจงทราบพระญาณเถิด สุขเวทนาอันเสวยอารมณ์เป็นสุขนี้ จะว่าเป็นฝ่ายกุศลก็ผิด จะว่าเป็นอกุศลก็ผิด จะว่าเป็นอัพยากฤตก็ผิด จะว่าไม่เป็นก็ผิด เหมือนชายมือซ้ายตะพายน้ำค้าง มือขวาจับก้อนเหล็กแดง และจะถามรวมว่ามือทั้งสองของชายนั้น จับร้อนหรือจับเย็น และถามเช่นนี้ บุคคลจะบอกมิรู้ที่จะบอกได้ บพิตรจงทราบพระทัยด้วยประการดังนี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินปินสาคละราช ได้ฟังก็มีประสาทะเลื่อมใสพระทัย ท้าวเธอก็โสมนัสปรีดาด้วยปัญหาพยากรณ์ของพระนาคเสนผู้วิเศษ สุขเวทนาปัญหาเป็นคำรบห้าจบเท่านี้